ก็สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็มีลูกค้าส่งสูบมาอีกแล้วนะครับทำการแกะเลยครับเพื่อนๆ <coughs> นี่นะครับผม แกะมาก็เจอสูบแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ก็ขาเหยียบหายข้างนึงนะครับ ตอนแรกตกใจนึกว่าขนส่งทำหายถามลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าอยู่กับลูกค้านะครับก็โอเคนะครับ แต่ก็จะทำการซ่อมให้นะครับผม ก็คือจะทำการถอดเปลี่ยน ถอดเช็ค เปลี่ยน O-ring ให้ทุกชุดนะครับทุกตัวเลยนะครับผมโอเคครับก็เริ่มกันถอดกันเลยครับเพื่อนๆถอดทีละชิ้นทีละชิ้นเหมือนที่ถอดเลยนะครับผมรายละเอียดในคลิป ก่อนๆที่ทำไว้ให้เพื่อนๆก็ย้อนไปดูได้นะครับผมในช่องเรานี้เลยนะครับ แกะมาทีละชิ้นทีละชิ้นเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับผม แกะแกะแกะแล้วก็เช็คว่าตัวไหนมีปัญหาเราก็จัดการ แก้ปัญหาให้นะครับผมตอนนี้ก็ถอดเปลี่ยน O-ring นะครับแกะออกทุกตัวแล้วครับ O-ring ครับผมยกชุดเลยนะครับผม มาส่งมาทุกครั้งก็คือย้ำเลยนะครับ อันไหนไม่เสียเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพื่อความ คงทนที่ลูกค้าใช้นะครับ อันนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นกันกลับนะครับเพื่อนๆแกะเปลี่ยน O-ring กันกลับนะครับ O-ring ผมก็สต็อกไว้หลายขนาดเลยนะครับเผื่อ สูบบางตัวบางรุ่นมันไม่ตรงกันนะครับ มันเล็กกว่าใหญ่กว่าอย่างนี้นะครับ ก็หายห่วงได้ครับส่งมาครับ เราจะเทียบ O-ring ให้ได้ทุกตัวนะครับผม นี่นะครับ ประกอบไปแล้วนะครับกันกลับนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ไปเลยนะครับ ผมกันหายนะครับ อันไหนเปลี่ยนแล้วก็เราประกอบใส่ในชุดนั้นไปเลยนะครับ ผม หมุนหมุนหมุนเข้าเลยนะครับ แค่ตึงๆมือนะครับ ผม ตัวนี้ตัวกันกลับเป็น ไขควง แบนนะครับ ผมบางตัวมันเป็นประแจ L หกเหลี่ยมนะครับ ผม แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เพราะว่ามันมาหลากหลายนะครับ สูบไม่เหมือนกันนะครับ บางทีแนะนำไปแบบนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องย้อนดูหลาย ๆ คลิปนะครับ เพราะว่าหลายตัวเลยนะครับ หลายรุ่นที่ซ่อมไว้ในช่องนะครับ อันนี้ก็เช็คดูหัวนะครับ ตัวนี้ตัวแกน 6 มิลนะครับ หรือว่าเรียก หัวสูบ 6 มิลนะครับ ก็คือมันจะมีรูอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือลองเอาอะไรแหย่เข้าไปมันมีเศษฝุ่นเศษละอองนะครับ ติดอยู่ครับนะครับ เห็นเลยครับคราบสกปรกสีดำๆนะครับ ผม ก็คือถ้าตรงนี้อุดตันก็ไม่สามารถทำแรงดันได้นะครับ กดสูบไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่าลม มันไม่เข้าไปข้างใน แกนนะครับ แกนตัวเล็กนะครับ 6 มิลนะครับ แกนกลางในสุดเลยนะครับผมก็หาเหล็กหรือหาลวดหาอะไรเหล็กอะไรก็ได้ครับ ที่พอดีกับรูนะครับแย่ๆแล้วก็ทำความสะอาดแกะพวก ขี้ฝุ่นขี้ตะกันออกนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นแบบแข็งเลยนะครับ แล้วก็ลองลูบดูนะครับรูตรงข้างๆนะครับ บางทีมันเป็นคมนะครับ เวลาเราใส่โอลิงใส่ลูกยางไปมันกัดโอลิงลูกยางเราเป็นรอยได้นะครับ ก็ใช้ตะไบแต่งๆนะครับ แล้วก็ลูบดูว่ายังคมอยู่หรือเปล่า ถ้าหมดคมแล้วก็ประกอบเลยครับเพื่อน นี่นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับตะไบแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีคมแล้วนะครับ มือลูบๆดูนะครับ บางทีโรงงานเขาไม่ได้ลบคมหรือ chamfer มานะครับ มันทำให้ เราใช้ไปแป๊บเดียวแล้วก็ O-ring มันกินพวก O-ring กินพวกยางตัวนี้นะครับ ผม มันเป็นรอยแล้วก็ปิดลมไม่อยู่นะครับ สูบไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ประกอบไปเลยครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบบ กิ๊บล็อกนะครับ ผมไม่ใช่เกลียวนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะทำการแกะกิ๊บออกแล้วก็ แกะ bomb แกะ O-ring ออกนะครับ ตัวขาวๆนี้เขาเรียกตัว bomb นะครับ ผมก็อะไหล่ค่อนข้างจะหาซื้อยากนะครับ ตัวนี้ส่วนมากผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันใช้ยึดได้อยู่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแค่ O-ring นะครับ ก็แกะชุดนอกชุดในแล้วก็ตัวไหนแกะ O-ring ออกแล้วก็ประกอบใส่ใหม่ให้หมดเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลองดูนะครับว่าจะ test ได้หรือเปล่าเพราะว่าขาเหยียบมีอยู่ข้างเดียวนะครับ ก็หยอดน้ำมันไปเลยนะครับ ผมจากนั้นก็เติมน้ำนะครับ น้ำรอเย็นนะครับอย่าลืมครับเพื่อนๆเพราะว่าสูบแรงดันเนี่ยกำลังอัดความร้อนมันสูงนะครับ ผมทำให้ O-ring เราเปื่อยได้นะครับ เสื่อมสภาพเร็วก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่าแรงดันนั้นสูงๆเนี่ยมันกดอากาศนะครับทำให้ความร้อนอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะครับ
โอเคครับผม ทำการ ส่งงานนะครับ test สูบของลูกค้านะครับผม ขออัดสัก 4,000 นะครับ ไม่รู้ว่าจะอัดได้ถึงหรือเปล่าเพราะว่า สูบลูกค้าส่งมาก็มีค่าข้างหนึ่งนะครับ test ค่อนข้างลำบากนะครับ กับสายของลูกค้าด้วยนะครับ ใช้ปลายอุดนะครับผม โอเคครับจะลองทดสอบดูสัก 4,000 นะครับผม โอเคครับ ไปเลยครับผม ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า test ค่อนข้างยากครับมีขาเหยียบข้างนึง โอเคครับผม 4,000 PSI ครับผม 4,000 กว่านะครับ นี่ครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ทำการปล่อยลมนะครับ ยาสีครีมครับปิดค่อนข้างกัน โอเคครับ ส่งงานครับผม